สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สองมิตรรีเทิร์น สุริยะมือดีลเกรดเอ สมศักดิ์ซุ่มรอซุ้มเดิมสมทบ มือดีลคนแซ่จึงสุริยะ โดดเด่นในบทบาทนักเจรจา เพื่อไทยอาศัยคอนเนคชั่นอาหลาน กล่อมค่ายส้ม สมศักดิ์เดินลึกรอสลับขั้ว รวบรวมไพร่พลซุ้มเดิม เพื่อไทยพึ่งพาสุริยะเป็นมือประสานก้าวไกล อาศัยความเป็นจึงรุ่งเรืองกิจ เชื่อมต่อผู้มีบารมีนอกพรรคอย่างนายธนาธร หลายคนคงติดตามข่าวดีลประธานสภาคนกลาง ระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกล ที่จบลงด้วยความราบรื่น ซึ่งตัวละครสำคัญคนหนึ่งที่น่าจะพูดถึงคือ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้เล่าเบื้องหลังเกมเจรจาต่อรองกรณีการเสนอชื่อ นายวันมูฮัมหมัดนอมทา หัวหน้าพรรคประชาชาติ เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรตอนหนึ่งว่า คุณสุริยะเป็นตัวเชื่อม ระหว่างก้าวไกลกับเรา มาเป็นตัวประสานในการคุยกันว่าจะจบอย่างไร เราก็อยากไปคุยเงียบๆ เพื่อจะได้มีข้อสรุปมาคุยกัน วันนั้น 3 กรกฎาคม 2566 นักข่าวจึงเห็นภาพของการเดินทางไประหว่างที่ทำการพรรคเพื่อไทยกับตึกไทยซับมิตร รวมถึงฉากที่แพทองธารชินวัตร ประเสริฐจันทระรวงทอง สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และภูมิธรรม แอบหลบนักข่าว เดินไปตึกไทยซับมิตร และขึ้นลิฟต์ขนของไปที่ชั้นที่ทำการพรรคก้าวไกล นับแต่มีการเซ็น MOU ของ 8 พรรคการเมือง ที่จะร่วมการจัดตั้งรัฐบาล ทางเพื่อไทยก็ได้แต่งตั้งทีมเจรจากับก้าวไกลประกอบด้วย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ภูมิธรรมเวชยชัย ประเสริฐจันทระรวงทอง และสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและสมศักดิ์เทพสุทิน เพิ่งตัดสินใจหวนกลับพรรคเพื่อไทย เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม 2566 แต่ในภารกิจการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับก้าวไกล สุริยะกลับมีบทบาทโดดเด่น และได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากคนแดนไกลมากพอสมควร คนแซ่จึง คนในพรรคก้าวไกลรู้ดีว่า ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า ภาพภายนอกอาจมองว่าเป็นคนนอก แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนวงในที่บทบาทสำคัญยิ่ง ด้วยเหตุนี้แกนนำเพื่อไทย จึงจะมอบให้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหนึ่งในทีมเจรจา เพราะเชื่อว่าอาเจกสุริยะคงจะสื่อสารกับหลานชายได้ไม่ยาก จึงรุ่งเรืองกิจเป็นตระกูลนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีของไทย เริ่มต้นขยับจากภาคเอกชน สู่สนามการเมืองโดยสุริยะที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาสมศักดิ์เทพสุทิน ตั้งแต่สมัยสังกัดพรรคกิจสังคม ปี 2534 บริษัทซับมิตออโตซีดอินดัสทรีจำกัดของคนแซ่จึงอีกสายหนึ่งเข้ามาขอซื้อกิจการสนามกอล์ฟพายเฮิร์ตกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี พัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจพ่อของธนาธรชอบเล่นกอล์ฟและมักออกรอบตีกอล์ฟกับก๊วนพรรคชาติไทยและพรรคกิจสังคมที่สนามพายเฮิร์ตจึงมีข่าว gossip ว่ามนตรีพงษ์พาณิชย์ชวนให้พัฒนาเล่นการเมือง ระหว่างนั้นสุริยะน้องชายพัฒนาได้คบหากับสมศักดิ์เทพสุทินและได้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยคมนาคมเมื่อปี 2536 และสุริยะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรมรัฐบาลชวน2ในโควต้าพรรคกิจสังคมปี 2541 ซุ้มจิ๋วแต่แจ๋วก่อนสลายกลุ่มสามมิตรและลาจากลุงป้อมสมศักดิ์สุริยะเหลือสมาชิกอยู่แค่8คนซึ่งตอนที่ตามไปสังกัดพรรคเพื่อไทยก็มีแค่4คนเท่านั้น ผลการเลือกตั้งสสสุโขทัยครั้งที่ผ่านมาทีมสมศักดิ์ชนะยกจังหวัดคือพันสิริกุลนาคสิริชูศักดิ์คีรีมาศทองประภาพรทองปากน้ำและจักรวาลชัยวิรัตนุกูลแถมได้สสพิษณุโลกมาอีก1คนคือสจ.ปานทิพย์หรือพิมพิชยาชัยสุภกิจเจริญร่วมกับสสบัญชีรายชื่อ2คนคือสมศักดิ์เทพสุทินและสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกลุ่มสองมิตรยุคใหม่จึงมีขุมกำลังอยู่7คน อย่างไรก็ตามเครือข่ายของสมศักดิ์ยังได้เป็นสสในสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ2คนคือธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและอนุชานาคาใสสสชัยนาท พร้อมทั้งบุญยิ่งนิติกาญจนาสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ